แฮร์รี่เคนส่อแววชิ่งหนีท็อตแนมฮอสเปอร์แม้จะมีสถิติมากมาย แต่ก็ยังไร้ถ้วยแชมป์สำหรับแฮร์รี่เคนดาวยิงคนสำคัญของท็อตแนมฮอสเปอร์และทีมชาติอังกฤษซึ่งหลายฝ่ายมองว่าทีมไก่เดือยทองนั้นเล็กเกินไปสำหรับดาวซัลโวรายนี้ และไม่มีโอกาสที่จะพาตัวของเคนนั้นไปถึงการเป็นแชมป์ได้เลยโดยล่าสุดมีข่าวออกมาว่าแฮร์รี่เคนนั้นได้เปิดเผยกับคนใกล้ชิดว่าไม่ต้องการต่อสัญญากับทีมไก่เดือยทองและเคยเกือบที่จะได้ย้ายจริงๆในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อ 2 ปีก่อนจากการยื่นข้อเสนอของทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยจำนวนเงินราวๆ 127 ล้านปอนด์เรียกได้ว่าสูงที่สุดในการซื้อขายนักเตะของเกาะอังกฤษในเวลานั้น แต่แดเนียลเลวีประธานสโมสรมองว่าแฮร์รี่เคนมีมูลค่ามากกว่านั้น จึงตั้งจำนวนเงินของการขายเคนไว้ที่ 150 ล้านปอนด์กว่าที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นอยู่พอสมควรดีลนี้จึงไม่เกิดขึ้น แต่ในเวลานี้สัญญาณของการย้ายทีมเกิดขึ้นอีกครั้งโดยมีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังให้ความสนใจแบบใกล้ชิด ซึ่งถ้าสเปอร์ไม่ยอมขายดาวยิงกัปตันทีมชาติอังกฤษในช่วงตลาดที่กำลังจะมาถึงนี้ก็มีโอกาสที่จะเสียเคนไปแบบฟรีๆเคนอยู่กับสเปอร์มาตั้งแต่ปี 2004 ในชุด U21 ของทีมก่อนจะถูกปล่อยยืมไปหลายสโมสรและกลับมาเฉิดฉายกับสเปอร์ชุดใหญ่อีกครั้งยังยิงไปแล้วถึง 272 ประตูในทุกรายการเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดกาลให้กับสโมสรณเวลานี้